แล้วคราวนี้บางทีเราเคยได้ยิน เฮ้ย มันมีบางคนพูด sunroof บางคนพูด moonroof ต่างกันยังไง ได้ข่าวว่าเบาะทำมาจากอะไรนะ หนังไก่วัว วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษนอกบ้านบ้างนะครับ หลาย อี พี ที่ผ่านมาเราอยู่ในบ้านนะ วันนี้เราพาทุกคนออกมาเปิดหูเปิดตาบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ Degree of Auto Services B Auto House นี่ B Auto House House ตัวนี้นี่เป็นภาษาเยอรมันนะครับ แต่ว่าก็อ่านออกเสียงเหมือนกัน House ก็คือเหมือน House บ้านภาษาอังกฤษนะ H O U S E แต่ว่าภาษาเยอรมันเป็น H A U S House ก็คือเป็นเป็นบ้านของแบบเรารถยนต์พวกออโต้ต่างๆเนาะ B Auto House นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่นี่มาเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะครับ มาเราเข้าไปดูรถข้างในดีกว่าว่ามีรถอะไรบ้างสำหรับที่โชว์รูมนี้ ทุกคนลองดูครับ วันนี้รถเยอะแยะมากนะฮะหลักๆก็จะเป็นรถนอกมี Ferrari นะครับ ไหนตากล้องอ่านออกเสียงหน่อย
Ferrari
อ่าไม่เอานะ มันเป็นตัว R ต้องอ่านออกเสียงว่า
Ferrari. It's not Ferrari.
ไม่ใช่ Ferrari ไม่ใช่ตัว L นะครับ นี่ตัวนี้เจ้าของโชว์รูมนำเสนอเลยตัวนี้ Panamera ไม่ใช่ Panamera นะ ไม่ล่าไม่ล่า Panamera นะครับ
Panamera
R A R
เมรา
Panamera ใช่ ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่
ราคาไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงเก้าล้านประมาณเก้าล้าน
ว้าว เก้าล้าน
ใช่ใช่ใช่อ่ะเรามาเรียนรู้ศัพท์ส่วนประกอบของรถภายนอกหน่อยดีไหมอ่าตัวนี้เรียกว่าอะไร ทะเบียนรถ ปกติเราจะเห็นว่าเฮ้ยรถทุกคันก็จะมีทะเบียนรถอยู่ข้างหน้า เราเรียกว่า license plate อีกทีนึงนะฮะ license plate plate ก็คือเหมือนแบบเป็นแถบเป็นแผ่น license ก็คือเหมือนเป็นใบอนุญาต
ใบอนุญาต
เออใบอนุญาตที่เป็นแผ่นก็คือป้ายทะเบียนนั่นเองเนาะเราเรียกว่า license plate โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ไฟหน้าเนาะถ้าเกิดเรียกรวมๆกันเลยเนาะไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกก็ headlight head ก็คือหัวข้างหน้า light ก็แปลว่าไฟ อันนี้ไม่ใช่ skirt ที่เป็นกระโปรงที่ผู้หญิงใส่นะ อันนี้อ่านว่า hood H O O D hood เป็นกระโปรงหน้านะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราเรียกล้ออย่างเงี้ยล้อที่เป็นแบบ
ระวังบอมระวัง
ทำไม
โดนล้อ
คนส่วนมากชอบเรียกว่าแม็ก คนไทยเรียกว่าแม็ก แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ alloy alloy wheel โอเค alloy wheel นะฮะก็คือเป็นล้อ alloy นั่นเองที่ทำมาจาก alloy นะครับ ใช่ ส่วนข้างในก็จะเป็น brake B R A K E brake นะฮะไม่ใช่ B R E A K break ที่แปลว่าแตกหรือแปลว่าช่วงเวลาพักนะ มันคนละ break กันสะกดคนละแบบนะครับ อันนี้เป็น B R A K E brake ก็คือทำให้รถหยุดอ่ะมาดูตัวนี้บ้างดีกว่า เวลาเรามองกระจกหลังนะฮะ ก็จะต้องเห็นตัวนี้ซึ่งมาอยู่ข้างรถ
มองกระจกข้างดิ
เออมองกระจกหลังเออเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ส่วนอันนี้เป็นกระจกข้างนะครับ ก็ข้างก็คือ side กระจกก็คือ mirror ก็คือเรียกรวมกันคือ side mirror ก็คือกระจกข้างนั่นเอง เอาไว้มองข้างนะ เวลาจะออกซ้ายออกขวา เราต้องมอง side mirror นะครับ ไม่ใช่ mirror นะ ไม่ใช่ L นะ อย่าลืมนะครับ ตัว R เยอะนิดนึงครับ mirror mirror นะครับอ่ะที่จับเรียกว่า door handle door handle นะครับ โอเค นี่ ข้างในนี่สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก ขอลองนั่งหน่อยได้ข่าวว่าเบาะทำมาจากอะไรนะ
หนังไข่วัวปากีสถาน
หนังไข่วัวปากีสถาน โอ้โห นี่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นออปชั่นเสริมนะครับ อันนี้จะเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับคาร์บอน Kevlar K E V L A R Kevlar นะครับ ก็คือเนี่ยตัวนี้สวยไหมเนี่ยรอบคันเลยนะครับ ดู อืม อืม วันนี้ตั้งใจใส่กางเกงสีแดงมาให้เหมาะกับภายในของรถนะฮะโอ้โหต้องบอกว่านุ่มมากนะครับ สิ่งที่ผมกำลังจับอยู่นี้เรียกว่าพวงมาลัยนะฮะที่ขายตามสี่แยกนะครับพามพามไม่ใช่ พวงมาลัยภาษาอังกฤษเรียกว่า steering wheel นะฮะ steer ก็คือเหมือนการบังคับอ่าบังคับ wheel ก็คือเหมือนล้อก็คือเป็นล้อที่เอาไว้ใช้ในการบังคับนั่นเองก็เลยเรียกว่า steering wheel นะครับอันนี้มาจากเมืองสตุตการ์ดนะนี่คือเป็นต้นกำเนิดของ Porsche นะครับก็คือจะเป็นภาษาเยอรมัน Porsche นะถ้าเกิดเราได้ยิน Porsche คนไทยก็เลยแบบบางคนเรียกว่า Porsche หรือ Porsche เพราะว่าอาจจะได้ยินคนเยอรมันพูดว่า Porsche
In Germany we say Porsche. Good.
คนไทยจะเรียกว่าไฟผ่าหมาก <laughs> ไฟฉุกเฉิน ก็จริงๆก็ใช้ได้เลยนะ ฉุกเฉินก็ emergency lights นะฮะ emergency light เวลาจะขอทางหรือว่าจอดรถฉุกเฉินก็เลยกดปุ่มตัวนี้ได้นะครับ อันนี้นี่คือเป็นกระจกรถนะครับ ก็เรียกว่า windshield นะครับ wind ลม W I N D wind ลม shield ก็คือเหมือนเป็นโล่ โล่ที่กันลมก็เลยเป็นกระจกหน้าที่แบบป้องกันลมตีมาเรียก windshield นะครับ เออ เป็นกระจกไว้มองข้างหลัง โอ้โห สังเกตว่าเนียนกริบเลยดูดิ ไม่มีขอบ อันนี้สวยมากนะครับ เราเรียกว่าตะกี้กระจกเรียกว่า mirror ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดเป็นกระจกหลังเรียกว่า rear mirror rear mirror ก็คือ R E A R rear mirror นะครับ ก็คือเป็นกระจกที่มองข้างหลังเนาะ ถ้าเกิดเราจะขอทางใช่ไหมเราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราเรียกว่า indicator lights indicator light ถ้าเกิดมีคนบอกว่า please turn on your indicator lights ก็คือให้กรุณาเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ เออ ถ้าเกิดจะขอทางไม่ใช่อยู่ดีไปปาดซ้ายปาดขวาเลยก็ต้องมีมารยาทเปิดไฟเลี้ยวก่อน ก็คือเปิด indicator lights คำว่าเปิดไม่เอา open the indicator lights เพราะว่า open นั่นคือเหมือนแบบโอเคเงี้ย open the door ถูกต้องเปิดประตู แต่ถ้าเกิดอันนี้เรียกว่า turn on เหมือนนั้นเนี่ยไฟเนี่ยเปิดไฟ turn on the light หรือว่าถ้าเกิดเป็นสวิตช์เหมือนสวิตช์ไฟบ้าน ก็เลยเรียกว่า switch on please switch on the light turn on the lights turn on the indicator lights นะครับ
ถ้าปิดล่ะ
turn off off ปิด on เปิด turn off the indicator lights นะครับ
ไม่ close นะ
ไม่ close นะ ไม่แบบ please close the ที วี ไม่ได้นะอ่าแต่ close the door ได้ เปิดอยู่เอ้ย close the door please โอเค ปิดประตูได้อ่านี่ทุกคนมันจะมีปุ่มที่เอาไว้เปิดหลังคาข้างบนเนาะหลังคาปกติก็คือ roof R O O F roof แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหลังคาที่ทำให้เปิดเห็นภาพกว้างนะตะกี้ถามเซลล์ขายเลยเขาก็จะพูดว่า panoramic roof panoramic ก็คือ panorama นะเราอาจจะเคยได้ยินแบบ panorama ก็คือเป็นภาพกว้าง แต่ว่าอันนี้มันใช้เป็น adjective คือขยายในตัวของหลังคา ก็จะไปเป็น panoramic roof แล้วคราวนี้บางทีเราเคยได้ยิน เฮ้ย มันมีบางคนพูด sunroof บางคนพูด moon roof ต่างกันยังไง ถ้าเกิดมีคนถามเราว่าเนี่ยมันคืออะไร รถแกมี sunroof ด้วยเหรอ แปลว่าเจอกันตอนกลางวัน
ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่ถาม
เจอกันช่วงเวลาที่จะถ้าเกิดมาแล้วแบบเอ้ย รถแกมี moon roof ตอนกลางวันเงี้ยผิดแอดผิด แต่ถ้าเกิดมาขึ้นรถตอนกลางคืน โอ้ยโอ้โห moon roof สวยนะเนี่ย moon roof อ่าก็คือเพราะว่าตอนกลางคืนมีพระจันทร์ <laughs> ตอนกลางวันมีพระอาทิตย์นั่นเอง อันนี้คือฝากระโปรงหลัง เอ้ย ฝากระโปรงหลังปะฝากระโปรงหน้าเราเรียกว่า hood จำได้ไหม H O O D hood แต่ถ้าเกิดเป็นเฮ้ยที่เก็บของหลังรถเนี่ยเขาเรียกว่า trunk T R U N K trunk นะครับ ถ้าเกิดบอกว่า เฮ้ย เพื่อนหยิบของหลังรถให้เราหน่อย please get the bag for me it's in the trunk ข้างหน้ากระโปรงหน้า trunk คือกระโปรงข้างหลังนะอ่ะเรามาดูส่วนประกอบของรถด้านหลังบ้างนะครับ ไฟท้ายนะครับตะกี้ไฟหน้าเรียกว่าอะไรนะ
Headlight
headlight เก่งมาก ถ้าเกิดมีหัวก็ต้องมี
มีขา
ไม่ใช่หาง
อ๋อ
หัวกับหางก็คือเราจะไม่ใช้ backlight เราจะใช้ tail light tail ที่แปลว่าหางนะ T A I L tail หรือว่าแปลว่าหางหรือแปลว่าท้ายก็ได้นะ light ก็แปลว่าไฟ เพราะนั้นรวมกันคือ tail light ก็คือเป็นไฟท้ายนะครับ ทั้งหมดนี้เลย อ่ะ เรามาดูครับ อันนี้จะเป็นท่อไอเสียใช่ไหมท่อไอเสียตัวนี้คือสวยมากเลยครับ เป็นสีดำนะครับ ท่อไอเสียภาษาอังกฤษเรียกว่า exhaust pipe pipe ก็คือท่อ exhaust ก็คือเป็นการปล่อยออกมา รวมกันก็คือเหมือนเป็นท่อที่ปล่อยออกมาเป็นท่อไอเสียนั่นเองนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยศัพท์คำนี้ก็จะคล้ายๆกับ tired เหนื่อยส่วนถ้าเกิดเรารู้สึกเหนื่อยเราบอก I'm tired แต่ว่าเราถ้าเกิดเราอยากจะ advance มากกว่าเดิมเฮ้ยฝรั่งฟังแล้วดูแบบเฮ้ยคนนี้เก่งภาษาอังกฤษเราสามารถใช้คำว่า I'm exhausted I'm exhausted ก็คือเฮ้ยฉันแบบเหนื่อยอะวันนี้แบบเพลียร่างหมดแรงอะไรเงี้ยเออซึ่งมันก็จะมาคล้องกับคำนี้ อันนี้คือล้อก็คือ tire คือยางยาง ล้อคือ wheel ยางคือ tire T I R E tire ผมเห็นหลายคนบางทีใช้ผิดก็คือ I'm I'm tired แต่ว่าบางทีพิมพ์แบบแทนที่จะเป็น T I R E D tired ก็คือ I'm เหนื่อย แต่กลายเป็น try <laughs> I'm try T R I E D try ก็คือแบบฉันถูกพยายาม <laughs> ซึ่งมันจะมันจะผิดนะ เพราะฉะนั้นอย่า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 สะกดสลับกันระหว่าง I กับ R นะครับ ต้องเป็น T I R E tire ที่แปลว่ายาง นี่ อันนี้เรียกว่าถังน้ำมันนะ ถังน้ำมัน O I L oil ก็คือน้ำมัน แต่อันนั้นจะเป็นรูปแบบน้ำมันดิบ หรือว่าน้ำมันพืชที่เราใช้ในการทอดอะไรเงี้ยที่เราใช้กันในครัวเรือนก็คือใช้ oil นั้นได้ แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นน้ำมันทางฝั่งยุโรปเนี่ยส่วนมากจะใช้คำว่า petrol P E T R O L petrol แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งอเมริกาจะใช้ gasoline gasoline G A S O L I N E gasoline หรือว่าบางทีเรียกสั้นๆว่า gas อ่าหรือว่าถ้าเกิดจะไปปั๊มน้ำมัน ถ้าเกิดเป็นอเมริกาจะเรียกว่า gas station ก็คือ gasoline station อะไรก็คือเป็นสถานีที่เติมน้ำมันเรียกว่าปั๊มน้ำมัน แต่ถ้าเกิดเป็นทางแถบยุโรปก็จะเรียกว่า petrol station โอเคนะครับ แล้วอันนี้เนี่ยคือจะเป็นเบนซ์นะครับรุ่น ห้าหกศูนย์ เอส อี แอล เหมือนเป็นรถเหมือนบูติกอะเหมือนแบบเป็นรถแบบขลังนิดนึงนะ แล้วก็ปกติเนี่ยพวกเราจะอ่านกันว่า Mercedes-Benz เคยได้ยินไหมฝรั่งงงนะ จริงๆต้องอ่านว่า Mercedes
Pronounced Mercedes Benz.
ที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่ามี service ดีๆ ด้วยที่เป็นคาเฟ่อยู่ในตัวโชว์รูมเรียกว่า B Cafe นะครับ Coffee and Leisure นะครับ มันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก ๆสำหรับคนไหนที่มาใช้บริการที่ B Auto House ก็ทันทีเลย สามารถสั่งกาแฟสั่งเครื่องดื่มได้ฟรีนะครับเป็นหนึ่งในบริการของที่นี่ด้วย ซึ่งถือว่าดีมาก ๆ นะครับ มาเรามาลองสั่งกาแฟดู
เมนู คาปูชิโน่ one
นี่เป็นตัวอย่างการสั่งกาแฟที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเหมือนการไปสั่งเขาอ่าถ้าเกิดอยากจะขอเมนูต้องบอกว่า could I have a menu please could I have a menu please นะครับ could ข้างหน้า please ข้างหลัง มันจะดูสุภาพ แล้วเวลาสั่งเนี่ยไม่ใช่สั่งแบบคาปูชิโน่มันจะดูแบบเหมือนเป็นสั่งเขา เราจะสั่งให้มันสุภาพและดูอ่อนโยนมากกว่าเดิม เราแค่เติมคำว่า could I have one cappuccino please ทันทีมันจะสุภาพมาก ๆ แล้วก็เขาจะบริการเราเยี่ยมกว่าเดิมเยอะ เพราะฉะนั้นนำไปใช้เลยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้ศัพท์เยอะแยะมากมายเนาะในวันนี้นะครับที่ B Auto House นะครับเอ่ออย่าลืมนะครับ B Auto House เนี่ยไม่ได้แค่ขายรถอย่างเดียว ไม่ได้เป็นขายรถนำเข้าขายรถซูเปอร์คาร์อย่างเดียว คือชื่อมันบอกอยู่ว่า the three sixty degree of Auto Services ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับรถก็คือชั้นบริการให้หมดเลยครบเครื่อง สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะเป็นขายรถ หรือคุณเอารถมาซ่อมทำสี หรือสปารถ สปานี่ก็คือเหมือนเป็น car care ชั้นดีก็คือแบบคุณดูแลรถดูแลตัวเองยังไงก็คือรถก็คือเป็นอย่างนั้นเลยเป็นสปารถได้หมด พูดได้ง่ายคือไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อที่แพง ยี่ห้ออะไรก็ได้สามารถเข้ามาที่ bautohaus ได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนไหนสนใจติดต่อตรงนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว